เสียใจกันนะครับที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาตสิริกิตนะครับพระราชนานีพันปีหลวงสิ้นพระชนนะครับผมเองทราบข่าวมีน้องที่เป็นรองราชเรขาสำนักพระราชวังส่งลายมาบอกเมื่อเวลา 21นาฬกานาทีนะครับว่าพี่พรองค์ท่านสิ้นพระชนแล้วนะครับก็รู้สึกเสียใจเป็นอย่างยิ่งใจหายนะครับเด็กรุ่นใหม่อาจจะไม่ได้นึกถึงนะครับไม่ได้นึกถึงว่าพระองค์ท่านมีความสำคัญอย่างไรบางคน รัฐบาลประกาศเชิญชวนให้ไว้ทุกไว้อะไรนะครับในการเสด็จสวรรคตของพระองค์ท่านนะครับบางคนน่าเกลียดมากออกมาพูดว่าแล้วจะจัดงานรอยกระทงยังไงบางคน พูดหนักกว่านั้นอีกนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นสาวกของกลุ่มคนที่นิยมการเมืองกลุ่มหนึ่งนะไม่ควรพูดเลยนะไม่ควรพูดเลยนะไม่ควรพูดครับคนหนึ่งที่ออกมาโพสต์ว่าจะจัดงานลอยกระทงอย่างไรเนี่ยคุณพ่อคุณเนี่ยเป็นกำนันคุณลองไปถามคุณพ่อคุณว่าพระองค์ท่าน ช่วยเหลือประเทศชาติมาอย่างไงนะครับคุณไม่รู้หรอกคุณมาสมัครเล่นการเมืองทำอะไรบ้าๆบอๆไปตามกระแสพ่อคุณนะ่ะเป็นกำนันประชาชนชาวไทยกำนันผู้ใหญ่บ้านรวมทั้งข้าราชการ รู้ว่าพระองค์ท่านเหนื่อยยากมาเพียงใดเด็กรุ่นใหม่ไม่รู้ผมจะบอกให้ฟังสงครามโลกครั้งที่สองเกิดขึ้น6ปีมาสิ้นสุดเอาเมื่อปีพศ2488นปะครับหปี2468 สิ้นสุดสงครามโลกเพราะยิบเพราะอเมริกาไปบอมญี่ปุ่นขณะนั้นประเทศไทยถลำตัวเข้าไปแล้วครับรัฐบาลของจอมพลปพิบูลสงครามเข้าร่วมกับญี่ปุ่นในการทำสงครามโลกครั้งที่สองเริ่มต้นจากประชาชนต่อต้านประชาชนไม่ยอมญี่ปุ่นยกพลขึ้นบก เต็มเลยตั้งแต่ภาคใต้ยันกรุงเทพมหานครประชาชนจับอาวุธปืนเท่าที่มีอยู่ต่อสู้นะครับต่อสู้จนรัฐบาลญี่ปุ่นเห็นว่าประชาชนรวมตัวกันต่อสู้จะมีปัญหาแน่เลยประกาศขอให้ไทยเป็นพันธมิตรกับญี่ปุ่นหรือเข้าร่วมกับเขานะครับ และขอจะไม่ยึดประเทศไทยจะขอไทยแค่เป็นทางผ่านไปตีพมา่าจะบุกต่อไปประเทศไทยเวลานั้นบอบช้ำม,มากคุณถามปู่ย่าตายายพ่อแม่ที่ยังไม่เสียชีวิตดูนะครับว่าประเทศไทยลำบากเพียงใดผ้าถุงเสื้อกางเกงยังไม่มีจะใส่อย่าคิดว่าจะมีกินเลยะครับในหลวงรัชการที่เก้า ขึ้นครองราชปีพศ .2489 ส,24สภาพประเทศไทยไม่เหลืออะไรแล้วครับบอบช้ำมากประชาชนยากไร้ไม่มีจะกินแนบพระวรากายของในหลวงรัชกาลที่9คือสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถซึ่งปัจจุบันเนี่ยพอเป็นรอสิบพระองค์ท่านก็ได้รับสถาปนายศเป็นพระพันปีหลวงนะครับ ไม่ได้เป็นพระมหากษัตริย์พระราชินีที่สบายอยู่ในรั้วในวังพระองค์ท่านสเสด็จไปดูแลราสฎรไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคใต้บนป่าบนภูเขาเหนื่อยยากตลอดเจสปีที่พระองค์ท่านครองราชอยู่ไปภาคใต้ก็โดนพวกหัวรุนแรงลอบวางระเบิดพระองค์ท่านก็ไม่ครว ชาวเขาไม่มีจะกินนะครับคนบนป่าบนเขาไม่มีจะกินพระองค์ท่านก็เสด็จพระราชดําเนินด้วยล่อบ้างนะครับล่อคือคล้ายๆม้านะครับผสมลากะม้าผสมกันเป็นล่อนะครับและเดินเสด็จพระราชดำเนินด้วยเท้าขึ้นบนยอดดอยรถของพระองค์ท่านรถแลนด์โรเวอร์ที่เป็นพระราชพานะติดลมนะครับ ต้องดึงต้องเข็นกันไปเพื่ออะไรเพื่อไปแนะนําชาวบ้านไปส่งเสริมชาวบ้านชาวป่าชาวเขาให้รู้จักการปลูกพืชผักผลไม้เลิกจากการปลูกฝิ่นมาปลูกกาแฟปลูกมอคคาลี่ปลูกอะโวคาโดพวกนี้ก็ทำตามท่านก็จัดโครงการ เพื่อขายสินค้าเหล่านี้ให้กับชาวเขาชาวดอยชนบทตรงไหนแห้งแล้งท่านก็ไปทำเหนื่อยากมากแต่ละวันมีพระราชกรณยกียกิจเยอะแยะเจ็ดพันกว่าโครงการพระราชดำริหนูเพิ่งเกิดมาหนูไม่รู้หรอกพระองค์ท่านทำคุณงามความดีอะไรมาบ้างนะครับ ถามพ่อถามแม่ถามปู่ถามย่าถามตาถามยายดูลูกนะจะเล่นการเมืองอะไรกันเนี่ยให้มันพอสมควรอยู่ในกรอบให้อยู่ในกรอบลูกเราอยู่ในประเทศเราเกิดมาในแผ่นดินไทยสมัยก่อนกว่าจะเป็นประเทศไทยพระมหากษัตริย์ต้องไปลบทัพจับศึกต้องไปชนช้างต้องนำทัพทหารไปต่อสู้กับพม่า กับขเขมรกับข้าศึกแผ่นดินทั้งหมดเนี่ยสมัยสมบูรณาญาสิทธิราชถือว่าเป็นแผ่นดินของพระมหากษัตริย์แต่ปัจจุบันเขาก็มาให้สิทธิ์ประชาชนเราได้มีสิทธิ์ครอบครองชนโหนแต่ละใบเนี่ยเขาถึงมีตาครุดถึงมีตราคุดเข้าไว้ไงคุดแดงคุดเขียวคุดดำอะไรเนี่ยนะครับ ยิ่งคนที่เป็นต่างด้าวลูกเจ๊กลูกกีนลูกฝรั่งลูกอินเดียมาอาศัยแผ่นดินเขาแล้วมาอาศัยแผ่นดินไทยแล้วควรอย่างยิ่งที่จะต้องสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณสำนึกในบุญคุณของในหลวงราชินีประชาชนคนไทยที่เขาไม่รังเกียจเขาไม่ขับไล่เรา ผมเองสํานึกอยู่ตลอดเวลาอากงผมมาจากประเทศจีนอาาผมมาจากประเทศจีนยิ่งคนที่มีแซ่ด้วยนะครับพวกแซ่แททั้งหลายเนี่ยยังเนรคุณแผ่นดินยังไม่สํานึกเนี่ยผมว่ามันใช้ไม่ได้นะครับปัจจุบันคุณจะเป็นใหญ่เป็นโตจะร่ำจะรวยเรามาอาศัยแผ่นดินไทยเขาหากินมาค้าของ มาขายของเอากําไรจากคนไทยคนไทยไม่ค่อยชอบค้าขายแล้วครับทํานาแล้วก็หยุดอยู่กับบ้านรอทานาอีกรอบหนึ่งคนจีนก็จะรู้จักค้าขายนะครับรู้จักค้าขายเก็บหอมรอมริบร่ํารวยกันมายังมาแสดงกริยามารยาทอย่างนี้ผมว่าไม่สมควรนะครับขอให้ปรับตัวสมัยเถอะนะครับ จะโพสอะไรจะพูดอะไร,ะะไรคุณพิมพ์แป๊บเดียวครับมันเกิดความรู้สึกที่แหมผมเสียความรู้สึกกับคุณมากๆนะไอ้ห่าปกติก็เห็นเป็นคนบ้าๆบอๆอยู่นะครับไม่ควรไปพูดอย่างนั้นนะครับโคตรเง่าเหล่าก,ก็เป็นเชื้อสายจีน มาอาศัยแผ่นดินไทยเขาอยู่นะครับส่วนในคนที่มันจะต้องหนีคดีไปต่างประเทศอาจจะมีความเจ็บแค้นแผ่นดินไทยไอเนี้ยผมไม่ว่านะครับถ้าคุณคิดแบบนั้นแล้วนะครับว่าพราะองค์ท่านเสด็จสวรรคตแล้วจะต้องไปเศร้าไปอะไรนั่นมันเป็นความสำนึกของคุณรัฐบาลเขาไม่ได้บังคับรัฐบาลเขาขอความร่วมมือนะครับรัฐบาลเขาขอความร่วมมือ เราไปอยู่ประเทศไหนก็ต้องทำกฎตามกฎตามระเบียบของประเทศนั้นเปรียบให้ชาวบ้านเข้าใจเหมือนคุณเป็นเด็กนักเรียนเขาให้ใส่กระโปรงใส่กางเกงขาสั้นคุณบอกไม่เอาคุณจะใส่พักมะคุณจะถอดเสื้อมันได้เหรอลูกไม่ได้ในเมื่อเราจะต้องอยู่ในสังคม นี่แผ่นดินไทยประเทศไทยคนไทยที่เขารักชาติรักสถาบันพระมหากษัตริย์ยังมีเยอะหนูจะทำตัวเป็นตัวตลกอย่างนั้นเหรอไม่เชื่อนะครับคุณลองไปขึ้นเวทีที่ไหนสิคุณใส่สีแดงสีอะไรเลยนะครับจะสีแดงสีส้มสีเหลืองสีชมพูในขณะที่ประชาชนชาวไทยเขาเศร้าใจเขาทุกข์ใจเขาไว้ทุกเนี่ย ผมว่ามันต้องเกิดผลอย่างใดอย่างหนึ่งกับคุณนะไม่ประชาชนโห่ร้องเอาหรืออาจจะมีคนที่บรรดาลโทสะกระทำรุนแรงมากกว่านั้นก็ได้นะครับอย่าไปดูถูกน้ำใจคนไทยนะครับอย่าไปคิดว่าพวกไอ้แก่ๆเท่าๆเต่าล้านปีอย่าไปนั่นครับอยู่ในกรอบ เราอยู่ประเทศไหนก็ต้องอยู่ในกรอบของกฎหมายคุณโผล่ไปประเทศมาเลเซียคุณมีกระสุนปืนแม้แต่นัดโทษหนักถึงประหารชีวิตนะนะครับนี่ประเทศไทยเรานี่อารุมอร่วยนะครับอารุมอร่วยนะครับรรนะครับ,นะรบก็ขอต้นคลิปเลยนะครับต้องขอเตือนน้องๆน,นะครับก็ถือว่าอายุก็ถือว่าเป็นรุ่นลูกผมนะครับ บางคนก็เป็นรุ่นหลานนะครับขอให้คิดนะครับคราวนี้ <c oughs> กลับมากับพี่น้องคนไทยนะครับที่ยังต้องทำมาหากินเช่นอาจจะเป็นนักร้องนะครับเป็นนักดนตรีเป็นนักแสดงนะครับเขาไม่ได้ห้ามนะครับ การแสดงการจัดงานอะไรก็อยู่ในอาการสำรวมไม่ใช่ไปคึกคักผมมองว่าการจะเคารพนับถือและรัฐบาลเขาขอความร่วมมือมาเนี่ยนะครับการที่จะเปลี่ยนชุดเปลี่ยนเสื้อผ้าอะไรบางทีมันก็ทำให้เราเปลืองเงินเปลืองทองผมเข้าใจตรงจุดนี้นะครับเราก็เอาริบบิ้นสีดำมาติดนะครับจะเป็นชุด นักร้องชุดอะไรก็ได้นะครับจะติดโบสีดำนะครับเป็นการแสดงไว้อะไรเนี่ยผมคิดว่าก็พอสมควรนะครับพอสมควรนะครับเรามีความจำเป็นที่จะต้องทำมาหากินผมเข้าใจครับเข้าใจนะฮะเหมือนกับเมื่อสักครู่เนี่ยผมไปซื้อของที่แมคโครพนักงานของแมคโครเขาใส่เสื้อยืดสีแดงนะครับสีแดงผมก็แนะนำน้องๆ ว่าเราก็เอาริบบิ้นสีดำมาติดประชาชนคนไทยเข้าใจครับเราอย่าทำตัวให้เจ้าของประเทศคือคนไทยแท้ๆเขารังเกียจเราเลยครับนะครับไม่มีอะไรเราก็ติดครับไม่มีเสื้ออะไรจะใส่ก็ติดครับติดโบสีดำไปที่ไหล่ก็ได้ที่อกก็ได้แค่นั้นเขาก็รับได้แล้วผมว่าคนไทยเขารับได้แล้ว ผมพูดในฐานะที่ผมก็มีเชื้อต่างด้าวนะมีเชื้อจีนนะครับที่ผมพูดนี่นะครับไม่ได้พูดในฐานะที่เป็นคนไทยแท100้ร้อยเปอร์เซแม่ผมก็ถือว่าเป็นคนจีนนะครับเพราะอากงอาม่าเป็นคนจีนฮนะทำอะไรก็พอสมควรลูกอย่าต้องให้ผู้หลักผู้ใหญ่เขาหนักบกหนักใจเลยนะ ผมก็เห็นมีไม่กี่คนแล้วครับที่ออกมาโพสต์อย่างเงี้ยนะมีอดีตสสบ้าบ้าบาบ,าบาคนหนึ่งนะครับไม่ควรเลยนะครับไม่ควรเลยครับไม่ควรเลยไม่สมควรอย่างยิ่งเลยนะครับ 7จปีพระองค์เหนื่อยยากมาเจปีไม่ได้อยู่ในความสบายเลยนะครับเจปีพระองค์ท่านไม่ได้อยู่ในความสบายเลยทั้งในหลวงรัชกาลที่เ้าและสมเด็จพระราชินีท่านดูข่าวในพระราชกรณียกิจสเสด็จเหนือสเสด็จใต้แต่ละที่ลําบากทั้งนั้นผมเองได้มีโอกาสตามสเสด็จ สมเด็จพระนางเจ้าพระรมราชินีนาศีริกิตไปตามป่าตามเขาท่านก็ไปนัดพวกกลุ่มแม่บ้านพระองค์ท่านไม่ได้ไปสร้างฉากสร้างภาพนะครับสเสด็จไปปกติสเสด็จไปเยี่ยมเยียนประชาชนแล้วก็กลับนะครับนี่พระองค์ท่านอยู่ทรงงานจนสี่ทุ่ม ให้พวกครูพวกพี่เลี้ยงไปสอนว่าต้องถักอย่างนี้ต้องทออย่างนี้นะครับสี่ทุ่มพวกเราก็ไม่ได้กินข้าวเย็นกันนะครับพงท่านก็ทรงงานอยู่นั่นนะครับจุดตะเกียงเช่าพายุไม่ใช่มีกระแสะไฟฟ้านะครับเพราะเสด็จบนป่าบนดอยนะครับรโอ้โหพวกหนูๆแย่มากนะลูกนะมา ต่อต้านมาคอนฟิก c อย่างนี้นะครับอดีตสสครับอดีตสสคนหนึ่งมาโพสต์บอกว่าแล้วจะจัดงานลอยกระทงกันยังไงถ้าลองไปอ่านดูนะครับผมอ่านแล้วก็หมั่นไส้ผมอ่านแล้วก็หมั่นไส,ส้ครับพูดทำไหม่ะนะมึงอยู่เฉยๆเป็นหรือเปล่าวะเฮ้ยจริงๆเลยนะครับ ผมมีบ้านอยู่นครปฐมครับนะครับอยู่ตรงข้ามโรงเรียนศิรินทน์มันไม่นึกถึงอกเขาอกเราคุณทำอย่างเงี้ยเดี๋ยวถ้าตอนพ่อมึงตายแม่มึงตายมั่งนะกูจะไปตีกองยาวฉลอง ดีใจบ้าง่ะมึงจะรู้สึกยังไงอีเฮี้ยมึงจะรู้สึกยังไง <Yeah. S 1> บ้าบ้าบอบอแล้วก็ให้อยู่ในกรอบบ้างเถอะจริงผมไม่อยากจะไปก้าวล่วงกับไอ้พวกเด็กหาหาพวกนี้นะ มึงจัดเลยก็ได้มึงจัดดนตรีที่หน้าบ้านมึงเลยก็ได้จัดดนตรีที่หน้าบ้านมึงเลยก็ได้ดีใจฉลองดีใจเออจัดเลยแล้วมึงจะได้รู้ว่างานเวทีดนตรีมันจะเกิดอะไรขึ้นแย่ yeah. อย่าไปฝืนความรู้สึกของคนไทยคนที่เคารพและศรัทธาในคุณงามความดี70ปีที่พระองค์ท่านปฏิบัติมาเนี่ยเขามีเยอะนะมีบ้าบ้าบอแต่มึงเนี่ยเหีย จัดเลยสิจัดงานฉลองดีใจเลยสิกูจะไปงานมึงด้วยจัดเลยไม่เข้าท่าก็เรียนพี่น้องประชาชนคนไทยนะครับว่าใครที่มันไม่มีเสื้อสีดำที่จะไปไว้ทุกข์กับเขาก็เอาลิบบิ้นครับเอาผ้าสีดำเนี่ยมาติด อกก็ได้เข็มกัดอันหนึ่งติดที่ไหล่ก็ได้นะครับนะครับบางคนมันก็หาไม่ได้เลยอย่างห้องผมนี่ก็ต้องเก็บหมดครับส่วนใหญ่ผมจะเป็นเสือ้อลายสก็ตสีสดใสนะฮะก็ต้องเปลี่ยนมาเป็นสีขาวสีดำไปนะครับไม่ได้ใครบังคับผมเป็นข้าราชการ,กรเกษียณแล้วแต่สำนึกในพระมหาคุณาทิคุณเท่านั้นแหละครับนะครับ ก็ไม่ได้ห้ามครับงานอะไรเราก็ใช้ดุลพินิษเอานะครับทีตอนทหารปฏิวัติเขาไม่ให้ออกนอกบ้านทีวีก็จอดำไปกี่เดือนนะครับไม่เห็นจะบ่นละ่ะนะครับไม่เห็นจะบ่นล่ะใช่ใช่ใช่ใช นั่นแหละที่บา้บาๆบอๆไปแก้บนนั่นแหละนะครับแล้วเพื่อนๆหลักครับมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้กันบ้างนะครับอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาร่วมพูดคุยกันได้นะครับแล้วก็ขอขอบคุณทุกการติดตามและการรับชมรับฟังด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ